ดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักครับ วันนี้จะพามาตรวจงานกันนะครับ ก็เริ่มจากชั้น3เลยนะฮะ ครับส่วนนี้เป็นโถงบนชั้น3นะครับ
ดึงต่อเข้าไปนู่น
งานไฟตรวจผ่านแล้วนะครับ
ก็ไล่ไปทีเนี่ย
สามารถจะยิงแผ่นได้นะครับ
ไปต่อที่กล่องนั่นน่ะ แกก็ไปดูที่กล่องดิ
อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องกาแฟชั้น3เนาะนะฮะ หรือห้องซักรีดก็ ยังไงไม่ทราบนะฮะ ตามแบบไม่ได้ดูเนาะ หยุดมาเป็นห้องนอน1ชั้น3นะฮะ เหตุผลที่เรียกห้องนอน1เพราะว่าจะมีห้องน้ำในตัวนะครับเนี่ยห้องน้ำ เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ชั้น3ก็จะประกอบด้วยห้องนอนอยู่3ห้องนะฮะห้องน้ำ2ห้องห้องนอน1จะเป็นห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นห้องน้ำโถงบนนะครับ นี่ฮะห้องน้ำโถงบน ก็งานไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังไล่ยิงแผ่นกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นห้องนอน2นะครับติดแผ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้อยู่ร่วมประมาณ6แผ่นนะครับ ที่นี่ประมาณ6แผ่น ห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องนอน3ห้องนี้จะเล็กหน่อยนะฮะ น่าจะประมาณสัก4แผ่นนะอยู่ ก็จะเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเสร็จอีกนิดเดียว ก็ลงไปชั้น2กันต่อครับ บันไดก็ยังไม่มี เขาเรียกว่าตัวกั้นนะกั้นบันได กันตกนะฮะยังร้อนๆอยู่ต้อง ระวังเหมือนกันถ้าเผลอพลั้งไปก็ร่วงไป นู่นพื้นเลย นี่เป็นโถงชั้น2นะครับ ก็เป็นฝ้ามีฝ้าหุ้มใต้บันไดด้วย
ก็หาก็ไม่เห็นที
ครับ นี่กำลังเช็คไฟกันอยู่ครับนะฮะ หลุดจากโถงมาจะเป็นห้องน้ำโถงครับนะฮะ ก็คาดว่าเดี๋ยวนี้คงเล่นไปถึงชั้น1แล้วฮะเช็คไฟนะฮะ อันนี้มาห้องนอนฮะ
เดินหน้าไปแค่นั้นเอง
ห้องนอน2ของชั้น2แล้วก็มาห้องนอน3นะครับ เห็นไฟติดอยู่นะกำลังเช็คไฟกันอยู่ อีกสักพักก็น่าจะเสร็จนะฮะ หรือจากโถงมาก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะเมื่อกี้2 3อยู่อีกฟากนึงฮะ มาอีกฟากนึงจะเป็นห้องนอนหนึ่ง ห้องใหญ่เลยนะฮะสำหรับห้องนอนหนึ่ง พอๆกับชั้น3เนาะนะครับ เอาไม่ใช่สินะฮะ เล็กกว่าชั้น3ไม่ใหญ่กว่าชั้น3นะพูดผิดซะแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ ตรงนี้มีฝ้าภายนอกใต้ ชั้น3ด้วยครับเป็นระเบียงนอก บริเวณนี้น่าจะเป็นปลูกผักปลูก ต้นไม้ได้นะครับ ลงไปชั้นล่างกันครับนะฮะ ก็จะมีฝ้าหุ้มใต้บันไดตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้น3ลงมานะฮะ ฝ้าก็จะพันลงมาเลย ก็จนถึงพื้นชั้น2นะฮะประมาณ ก็จะเป็นฝ้า หุ้มใต้บันไดนะฮะ เพื่อความสวยงามเนาะ นี่มาชั้น1ก็จะเป็นนี่ฮะนี่เป็นโถงล่างละ จะมีฝ้าส่วนของหน้าตัดนะฮะนี่ฮะ ไฟก็กำลังทำการเช็คอยู่นะครับเช็คกันอยู่ นี่เป็นโถงล่างนะฮะ ตำแหน่งนี้จริงๆจะเป็นแอร์4ทิศนะฮะปล่อยลงมา4ทิศเลย แต่เนื่องจาก ตัวแอร์ความสูงสูงมากกว่าระดับ ของพื้นสลับ ช่องระหว่างฝ้ากับพื้นสลับนะฮะไม่พอ ต้องย้ายมาตำแหน่งนี้นะฮะ ซึ่งตำแหน่งนี้พื้นที่จะเหลือเยอะหน่อยนะฮะ ดังนั้นงานฝ้าชั้นหนึ่งจะติดตรงบริเวณนี้แหละนะฮะ หนึ่งก็จะมีห้องน้ำด้วยห้องน้ำสูง กำลังเช็คกันอยู่นะฮะเห็นไฟแดงวาบๆเนี่ย นี่ก็จะเป็นห้องกาแฟเหมือนกันนะฮะ ยังมีห้องด้านหลังอีก2ห้องห้องคนใช้นะฮะ นี่เดินจากในบ้านออกมานอกบ้านนะเป็นระเบียงหน้าครับไฟแดงเลย พันเข้ามาลงรถนะจอดรถได้3 ถึง 4 คันเลยนะฮะ ลงรถยาวใหญ่เลยนะฮะ หน้างานที่เสร็จแล้วนะหลังตรงข้าม นั่นแผ่นกลางกองอยู่นะ ไล่ไป3ชั้นนะครับ3 2 1นะครับ คาดว่าพรุ่งนี้คงติดได้เกือบร่วมนะฮะหมายถึงงานระบบนะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ ก็นี่ฮะโครงการ ก็ขึ้นมาได้หลายคู่เหมือนกันแล้วนะฮะ1 2 3 4ฝั่งนี้4ที่เสร็จนะฮะ ฝั่งนู้นอีก6นะฮะฝั่งนู้น6ที่งานฝ้างานอะไรเขาเสร็จแล้วฮะระบบนะฮะแต่เป็นเจ้าอื่นทำนะครับนะฮะ อันนี้ก็ของอีกบริษัทหนึ่งนะฮะที่กำลัง ทำกันอยู่นะฮะ ส่วนของงานแอดวีฟก็เนี่ยฮะ จากหลังนี้ไป จากนี้รอก่อฉาบนะฮะภายในกำลังไล่ฉาบอยู่ จะปูกระเบื้องเนาะ หลังนี้นะฮะฉาบเสร็จแล้วทาสีแล้วรองานระบบอยู่นะฮะ ก็ไฟฟ้าร้อยท่อแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะฮะ ทีนี้ระบบนี่เดี๋ยวต้องตามประปาอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็มาไล่ดู กันนะครับ ติดตามผลงาน ทีมงานช่างฝ้าแอดวีฟนะฮะ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับนะฮะท่านใดที่ต้องการงาน เรียบร้อยฝีมือครับ ติดต่อได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนครับบ๊ายบายครับ